สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกานต์ ร่าหมานค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องหลักสูตรการศึกษาระหว่างประเทศไทยและประเทศเยอรมันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูสภาพโรงเรียนของไทยและเยอรมันกันค่ะ เยอรมันนะคะจะมีโรงเรียนที่ค่อนข้างต่างจากไทยมากค่ะ เนื่องจากว่าโรงเรียนของประเทศเยอรมันเนี่ยจะเล็กกว่า ประชากรนักเรียนจะน้อยกว่า อีกทั้งไม่มีโรงอาหารขนาดใหญ่ ไม่มีโต๊ะกินข้าวจะมีเพียงแค่ร้านอาหารเล็กๆเท่านั้นค่ะ เอ่อ ในระหว่างเรียนนะคะ ก็คือจะมีพักทุกคาบ อย่างเช่น ระหว่างคาบหนึ่งกับคาบสองนะคะ จะมีพักห้านาที คาบสองกับคาบสามก็จะมีพัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ประชากรของนักเรียนแต่ละห้องนะคะ จะมีห้องละประมาณ ยี่สิบ คนค่ะ ส่วนของประเทศไทยนะคะ จะมีห้องละประมาณ ห้าสิบ คนค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็นบุคลากรครูค่ะ ครูนะคะเป็นสิ่งครูระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเยอรมันเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันค่ะ เนื่องจากว่าครูของประเทศเยอรมันเนี่ยไม่ไม่ค่อยมีมาตรครูเหมือนประเทศไทยค่ะ แต่เออแต่ลูกของครูของประเทศเยอรมันเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นกันเองเข้าหาได้ง่าย แต่ว่าถึงแม้จะเข้าหาได้ง่ายค่ะ แต่ว่าครูกับนักเรียนก็จะมีความห่างหรือความให้เกียรติกันค่อนข้างสูงค่ะ เวลาเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ ก็คือครูและนักเรียนจะทักทายเพียงแค่สวัสดีเท่านั้น ไม่มีการพูดคุยกันเหมือนประเทศไทยที่ครูจะต้องนักเรียนจะต้องแบบไหว้แล้วก็ก้มหัวให้กับครูขนาดนั้นค่ะ ประเทศเยอรมันไม่ได้นับเอ่อนับสิ่งนี้เท่าไหร่ค่ะ ครูนะคะก็คือจะเข้าสอนตรงเวลาครูของประเทศเยอรมันจะมีความรู้จริงๆค่ะ ก็คือจะเป็นคนที่จบค่อนข้างสูงค่ะ อีกทั้งครูของประเทศเยอรมันเนี่ยจะค่อนข้างเก่ง ถามอะไรก็สามารถตอบได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นนักเรียนค่ะ นักเรียนของประเทศเยอรมันเนี่ยค่ะจะเป็นนักเรียนที่ให้ความสำคัญกับการเรียนหรือการศึกษาค่อนข้างสูง ต่างจากประเทศไทยที่เด็กบางส่วนก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการศึกษาค่ะ อีกทั้งเด็กนักเรียนของประเทศเยอรมันเนี่ยเมื่อมีเวลาว่างก็มักจะทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นความแตกความแตกต่างของการศึกษาของประเทศเยอรมันและไทยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ประเทศเยอรมันนะคะ จะมีการเรียนฟรี มีมาตรฐานค่ะ โดยมหาวิทยาลัยรัฐจะไม่เก็บค่าเทอมในระหว่างการเรียนค่ะ แล้วก็อีกทั้งการเรียนของเขาเนี่ยจะมีมาตรฐานสูง ไม่มีการจัดอันดับค่ะ สองนะคะ ประเทศเยอรมันจะมีการเรียนครึ่งวัน เปิดโอกาสให้นักศึกษาหรือนักเรียนทำกิจกรรมมากขึ้นค่ะ โดยโรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเรียนครึ่งวัน และเวลาที่เหลือเนี่ยก็จะให้นักศึกษาเนี่ยไปทำกิจกรรมที่ตัวเองอยากทำค่ะ สามค่ะ เน้นการเรียนรู้ชีวิตนอกห้องเรียนมากกว่าในห้องเรียนค่ะ มหาวิทยาลัยในในประเทศเยอรมันนะคะ จะเน้นภาคปฏิบัติ และมีส่วนร่วมกับบริษัทชั้นนำค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเรียนตามความถนัดค่ะ โดยประเทศเยอรมันเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการของตัวเอง ตั้งแต่ระดับมัธยมจนถึงระดับมหาลัยกันเลยทีเดียวค่ะ สุดท้ายนะคะ ห้องเรียนจะเน้นการวิเคราะห์ค่ะ โดยประเทศเยอรมันจะกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และนำความรู้ไปใช้ในชีวิตได้จริงค่ะ ต่อไปนะคะจะมาเป็นของประเทศไทยค่ะหนึ่งนะคะ การเรียนฟรี สิบห้า ปีค่ะ ประเทศไทยได้มีการบัญญัติให้มีการเรียนฟรีตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ และจะมีการจัดอันดับทุกระดับค่ะ สอง การเรียนเต็มวัน ปิดปิดโอกาสการทำกิจกรรมค่ะ โดยโรงเรียนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะคะ จะมีการเรียนวันละ เก้า ชั่วโมงค่ะ จนไม่มีเวลาเหลือให้ให้เด็กหรือนักศึกษาได้ทำกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะ สาม ค่ะ เน้นการเรียนรู้ในห้องเรียนมากกว่านอกห้องเรียนค่ะ โดยโรงเรียนส่วนใหญ่จะเน้นการเรียนแบบบรรยายตามทฤษฎีค่ะ ห้า ค่ะ เป็นการเรียนตามความต้องการของพ่อแม่ นักเรียนส่วนใหญ่ของประเทศไทยไม่สามารถเลือกการเรียนได้เอง เพราะพ่อแม่จะบังคับเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้องเรียนจะเน้นการฟัง ก็คือโรงเรียนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนะคะ จะเน้นให้เด็กจดตามคุณครูผู้สอนมากกว่าการออกแสดงความคิดเห็นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ